ก็ตอนนี้ก็ หน้าที่หลักๆเนี่ยนะคะก็คือเป็นบรรณาธิการของสำนักพิมพ์บ้านและสวนนะคะ เป็นบรรณาธิการแล้วก็เขียนเองด้วยส่วนมากค่ะ คือแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะสไตล์ของบก.แต่ละคนแต่ว่าอย่างเล็กเนี่ยเวลาที่คิดจะทำหนังสือสักเล่มหนึ่งก็จะแบบว่า มันมันไม่สามารถคิดแต่เรื่องได้อะมันจะต้องเห็นภาพว่าเอ้ยเล่มเนี้ยของเราเนี่ยมันจะต้องออกมาอารมณ์ไหนหน้าตาแบบไหนอะไรคือคือมันต้องคิดไปทั้งหมดแบบเนี้ยค่ะตัวเองก็เลยจะไปยุ่งเรื่องแบบเรื่องภาพในเล่มเรื่อง artwork เรื่องดีไซน์ mood and tone ในเล่มเยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่ทำเราก็แบบเราแค่อยากทำหนังสือที่ดีอ่ะแล้วก็หนังสือที่สวย ถ้าในเรื่องของการใช้ภาษาเราก็อยากจะคุยกับเขาเหมือนเหมือนคุยกับเพื่อน คือภาพเนี่ย คือเราอ่ะได้ไปเห็นที่ที่มันสวยๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้เดินทางไปนู่นไปนี่ได้ไปเจอบ้านสวยๆน่ารักเจอเจ้าของบ้านที่น่ารักคือเราอยากจะแค่ ถ่ายทอดไอ้ทุกสิ่งที่เราไปเจอมาที่เรารู้สึกว่ามันดีมากเลยเนี่ยให้กับคนอ่านอะไรเงี้ยค่ะ คืออยากให้เขาได้ได้สัมผัสตรงนั้นเหมือนเหมือนที่เราได้เจอมา ก็ จริงๆอะความสุขที่สุดคือตอนที่เราคิดมันนะคะตอนที่มันอยู่ในหัวเราอะไรเงี้ย ก็คือแบบเราจะเริ่ม เออเรื่องนี้เราจะนำเสนอยังไงเริ่มเห็นภาพเริ่มอะไรเงี้ยเวลาที่ภาพมันเกิดขึ้นในหัวเราเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าจดจดจดไว้ รู้สึกอยากหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ใช้กล้องออกไป survey อะไรอย่างเงี้ยนะคะ การถ่ายภาพมันคือ มันน่าจะคือการการบันทึกนะเพราะว่าบางทีแบบถ้าเราเห็นภาพที่สวยอะเราคงไม่สามารถมามานั่งเขียนบรรยายถึงมันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเขียนเขียนไดอารี่หรือว่าบางทีก็สเก็ตรูปแต่ว่าพอมีกล้องมันก็มันก็จะแบบชัดเจนขึ้นอีกนิดนึงค่ะแต่ว่าทำยังไงที่ถ่ายออกมาแล้วให้มัน ให้มันสวยเหมือนการรับรู้ของเราอะ ต้องก็ต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆ
ที่ตอนนี้ค้างอยู่ มีมีรูปอะไรบ้าง
อ๋อ
<laughs> อยากอยากขอดู
ได้ค่ะได้ คือนอกจากรูปคนรูปอะไรเพื่อนรูปอะไรที่เราถ่ายกันเล่นแล้วอ่ะคือมันจะมี บางอย่างที่เราเห็นแล้วเราจะต้องอดไม่ไหวที่จะหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย ก็คือเห็นอะไรที่มันเก่าๆอะค่ะดูเหมือน ผ่านกาลเวลามาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะชอบ บางทีมันก็ดูเฉยๆบางทีก็ดูสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นแล้วอดไม่ได้ที่จะแบบเออหยิบขึ้นมาถ่ายทุกทีอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นกล้องตัวแรกหรือตัวที่เท่าไหร่
กล้องตัวแรกเลยที่ซื้อค่ะ จำได้ว่าไปร้านหนังสือคิโนะแล้วก็เห็นกล้องตัวนี้ในหนังสือแล้วแบบมันก็เล็กๆเองนะคะในรูปแบบว่าเฮ้ยคือเห็นแล้วแบบใช่เลยอ่ะคือเอ้ยนี่กล้องอะไรเนี่ยคือตอนนั้นยังมัน ตัวหนังสือมันก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเราก็อ่านไม่ออกใช่ไหมคะ
อืม
ก็แบบ เห็นแค่คำว่า Ricoh แล้วก็ จี อาร์ แค่นี้ค่ะแล้วก็เลยไป
อืม
search ในเน็ต ก็เลยเจอว่าอ๋อมันเป็นกล้องแบบเลียนแบบรูปทรงของกล้องแบบกล้องฟิล์มใช่ไหมคะเออที่มันแบบเคยดังคลาสสิกอะไรเงี้ยแล้วก็มาทำเป็นดิจิตอลแล้วด้วยก็อ้าวเหมาะกับเรามากเพราะว่าเราก็ชอบอะไรที่มันแบบ
อ่า
มันย้อนยุคหน่อยอะค่ะแบบว่ามันต่อให้มันจะออกรุ่นใหม่มามันก็หน้าตาแบบเนี้ยเอออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ได้ไม่มีวันเชยแล้วมันหน้าตามันก็สวยมาก